มารบกวนเดี๋ยวเดี๋ยวหมูหม้อนี้ไม่อร่อยหรือเปล่าไปเปิดก่อน <laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่เพราะว่า เดี๋ยวเราปิดเราก็ใช้ความร้อนเท่าเดิม
อ่า โอ้นี่นี่นี่พอผ่านแล้วเราก็เดินทางขึ้นไป อ่านี่คือหมูกรอบย่างเตาถ่าน แล้วอย่างนี้แสดงว่ามีมีมีหลายส่วนใช่ไหมเห็นอันนี้มีซี่โครง ครับเพื่อนๆครับ โทรศัพท์คุยกับคุณตู่อยู่ คุณตู่บอกว่าจะมาที่บ้าน
ตู่พี่แดงนะ
ตู่ตู่ทหารเรือ
ตู่พี่แดง
คุณตู่บอกว่าจะมาที่บ้านก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาที่บ้านให้ตามมา เขาบอกไม่ได้เดี๋ยว ขยันไม่ได้ไม่ได้สองขั้นผมเลยบอกว่า วันอาทิตย์เขาไม่นับ ใช่ไหมคุณตู่ สวัสดี เอฟ ซี ผมยัง
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะไปรอกินอะไรนะ
หมูกรอบเตาถ่าน
หมูกรอบ มาถึงกรุงเทพ จะกรอบหรือเปล่า
นี่จะถึงแล้วเพื่อนๆจำนี่ได้ไหมที่ครูตั๊กมาไหว้เมื่อคลิปที่แล้ว ฉายหนังแก้บน อ่าเพื่อนๆหมูกรอบเตาถ่านที่ผมว่าจะพามาตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆแถวเนี้ยฮะเพื่อนๆสังเกต เอ่อศาลอะไรนะคุณโบสถ์โบสถ์ล้างใช่ไหม โบสถ์ล้างวัดวัดอะไรอะเดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นตัวตัววิ่งไว้แล้วกัน จะถึงแล้วครับคุณตู่ตกลงจะตามมาไหมเดี๋ยวไปเอาหมูกรอบกันนะ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
โอ้ยกว่าจะเลิกจะเย็นนะครับ ยังไม่ได้ตามนะครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมโทรบอกคุณแล้วกัน
รอดักที่บ้านเนี่ย
โทรบอกคุณแล้วกันว่าเย็นนี้ผมไปนั่งอยู่แถวแถวไหน ถ้าคุณสะ
ครับ
คุณบอกผมมาว่าคุณสะดวกกี่กิโลผมก็จะได้ ไปหาแถวแถวนั้น เดี๋ยวหา
อะไรนะ
เดี๋ยวหาทางเข้าร้านเขาก่อนนะ หมูกรอบเตาถ่าน
คุกขี้เมา
<laughs> กุ๊กขี้เมา อ่าเดี๋ยวว่ากันครับเดี๋ยวขอเลี้ยวเข้า
โอเคครับอาจารย์ครับ ครับผม
นี่เจอป้ายแล้ว
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทาง
นี่ฮะถึงแล้วฮะ
ครับ
ซ้าย
หมูกรอบ
หมูกรอบ
ย่างเตาถ่านสุพรรณบุรี ตรงนี้เลยสามชุกมาหน่อยนะฮะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าไม่จองไม่ได้ทานนะเมื่อเช้าผมโทรมาจองเขาบอกว่าให้จองหนึ่งวันด้วยนะผมเลยโทรมาถามเขาผมต้องมาสุพรรณอยู่แล้วเนี่ย ทำยังไง ถ้าผมบอกตอนนี้ผมจะได้ไหมเขาบอกได้ได้มาก่อนบ่ายสาม ก็จะได้ก็เลยสั่งเขาไว้กิโลหนึ่งห้าร้อยกว่าบาทฮะ นี่รถเต็มเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
มาถึงแล้วมาถึงแล้วเดี๋ยวลงไปดูบรรยากาศกันครับ จอดรถให้ดีก่อน หมูกรอบย่างเตาถ่าน ตรงนี้เนาะจอดนี่นะ มาถึงแล้วครับ ร้านหมูกรอบ นี่มีหมูแม่หมูลูกหมู ย่างเตาถ่านสุพรรณบุรี อ่า เข้ามาแล้วก็โอโถงกว้างขวางครับ <laughs> แล้วเขามีที่นั่งชิมด้วยนะ เดี๋ยวผมบอกเขาก่อนครับเขาคงทำเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าเราจองไว้เดี๋ยวต้องมาบอกเขา คุณตั๊ก นี่ฮะ อ่าเจอป้ายเดี๋ยวอ่านป้ายแทนคำบอกเล่า หมูกรอบย่างเตาถ่านสุพรรณบุรีนะครับเปิดเก้าโมงปิดสิบห้า หยุดวันจันทร์ ผ่านบ่อยมากเห็นป้ายสีแดงๆหน้าร้านนั่นแหละ แต่ว่าพอผ่านแล้วเราก็เดินทางขึ้นไป อ่านี่คือหมูกรอบย่างเตาถ่าน แล้วอย่างนี้แสดงว่ามีมีมีหลายส่วนใช่ไหมเห็นอันนี้มีซี่โครง
นี่ซี่โครงโลนค่ะ อันนี้ผสมค่ะ
นี่ผสม
นี่หมูกรอบโลน
หมูกรอบล้วน
ใช่
แล้วที่ผมสั่งไว้ผมสั่ง
หมูกรอบโลน
เหรอถ้าถ้าเปลี่ยนเป็นผสมได้ไหมไม่รู้มีมี
ใช่ เปลี่ยนเป็นผสมได้ค่ะ
อ่ามีหมูกรอบ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ได้
อ่างั้นเดี๋ยวถามก่อนเดี๋ยวต่อไปคงแวะมาบ่อย
ค่ะ
ๆนะ นี่ฮะ ก็
สี่ร้อยหกสิบ
โลโลละ
โลละห้าร้อยห้าสิบค่ะอันนี้ผสมสี่ร้อยหกสิบห้า
อืมงั้นงั้น อันนี้ผสมก็อันนี้ก็สี่ร้อยหกสิบห้า
ใช่ค่ะ อันนี้เอาเลยนะคะ
เอาเลยครับ
ใส่ถุง
ของเราอันไหนอ่ะ
นี่ค่ะเขาเปลี่ยนเป็นผสมแล้ว
อันนี้อันนี้ เปลี่ยนเป็นผสมแล้วไง
ค่ะ
อ่าแล้วอัน
ได้ค่ะ
เพราะ
นี้ล่ะ
อันนั้นห้าร้อยห้าสิบค่ะหมูกรอบล้วน
แล้วคุณตั๊กอยากอยากอยากเอาเพิ่มเนี่ยเขาจะมีไหมล่ะถ้าจะเพิ่มตอนนี้มีไหม
มีค่ะ แต่ต้องรอสับแป๊บนึงนะคะ
ต้องรอ
หรือว่าจะรับแบบไหน อันนี้เอาไปได้ก่อนเขายังไม่ทำเอาเลยค่ะ
เอาไหมอ่ะเอาไหม อ่ะเราอันนี้อันนี้เราอันแน่แน่แล้วสี่ร้อย
อันนี้อันนี้อันนี้สี่หกห้าผสม
ร้านนี้
โลนึงค่ะอันนั้นห้าร้อยห้า
ตอนนี้ถ้าถ้าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ร้านหยุด
เปล่าหมายถึงว่าถ้าซื้อไปแล้วพรุ่งนี้เอาไปให้เขา
หกครับ มัน
จะยังกรอบอยู่ไหม
มันต้องไปอุ่นทานนะคะ ต้องแช่ฟรีซไว้
อ๋องั้นงั้นอย่าเลยคุณกว่าเราจะกลับ
มันจะกรอบน้อยลงใช่
อ่างั้นอันนี้เดี๋ยวจ่ายตังค์ตรงนี้เดี๋ยวจะแกล้งเปิดนั่งชิมก่อนได้ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะสแกนก่อนก็ได้ค่ะ
<laughs> อาสแกนก่อนครับ
ค่ะ
อ่า อยู่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวถามก่อนเผื่อ เอฟ ซี เขาตามมา
ค่ะ อยู่ตรงไหนมาถึงสามชุกค่ะ
อยู่สามชุกเนาะ
ค่ะ
สมมติว่าถ้าเลยเลยตรงนี้สังเกตยังไงก่อนถึงมันจะเจออะไรก่อนฮะ
วัดบ้านทึงค่ะ
วัดบ้าน
ทึง
วัดบ้านถึง
ค่ะผ่านมันสมบูรณ์
อ่าเรียกว่าตอนนี้ถึงสามชุกยังเลยสามชุกออกมา
ยังเลยมาแล้วค่ะเลยมา
เลยสามชุกมาแล้วแล้วก็สังเกต
เส้นหลักเส้นสามสี่ศูนย์
ก็ปักหมุดแล้วกันนะปักหมุดหมูกรอบย่างเตาถ่าน
ใช่ใช่มีค่ะของ มีค่ะ ใช่
แต่ว่าเห็นในในนั้นเขียนว่าต้องควรจะสั่งก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะยะล่วงหน้าอย่างน้อยวัน
ควรจะสั่งไว้ก่อน สั่งล่วงหน้าไว้อ่าเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ
ค่ะสี่หกห้าสอง
อันนี้น้ำพริก
พริกเอาไหม
มะขามเปียก
จะได้จ่ายน้ำพริกเผามะขามเปียกจะได้จ่ายทีเดียวคุณว่าไง
เอาเลยอ่ะ
เอาด้วยนะคะเป็นห้าร้อยสี่สิบนะคะ
อ่าน้ำพริก อ่าเอาอย่างอื่นอีกไหมอ่า
ค่ะ
อ่ะห้าร้อยสี่สิบเนาะอ่าเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
ใช่อ่ะสมมติว่าทานไม่หมดก็อุ่นหม้ออบลมร้อนได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะมีวิธีบอกบนฝากล่อง
อ๋อมีวิธีบอกที่ฝาอยู่แล้ว
หม้ออบลมร้อนได้
นี่ของผมอยู่นี่
สามโลได้แล้วนะคะ
นี่ฮะส่วนมากเขาจะสั่งไว้ คือเพื่อเพื่อไม่ให้ผิดหวังก็โทรมาสั่งก่อนเนาะ
พันหกร้อยห้าสิบค่ะ
นี่โทรมาเบอร์นี้ฮะ
เขาแยกไปไอ้นั่นไปแล้วไง
นี่โทรมาเบอร์นี้
ค่ะไม่ได้บอกเขาแยกเป็นครึ่งโลไง
นี่
ไม่ได้บอกใช่ไหมคะเขาสั่งเป็นโล
แสดงว่าทำใหม่ๆทุกวัน
ค่ะค่ะ
นี่เห็นเตาเขาอยู่เนี่ย เตาย่างหมู อ่า พอเสร็จแล้วก็มาสับ อ๋อนี่นี่นี่ก็คือสับตามที่เขาสั่งเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับพี่
เออ
ผมสั่งตามที่เขาสั่งเอาไว้
ขอ ขอไปดูตรงเขียงได้ไหม
ก็จะขอดูได้
<laughs> อ่าดูตรงนี้แหละ ดูจะส่องดู
ทำอย่างนี้แต่มัน
นี่ฮะ นี่นี่ ทำวันต่อวัน
วันต่อวันนี่ทำตามที่เขาสั่งเลยฮะ
วันต่อวันที่สั่งมา แต่ละวันนี่ถ้าถ้า walk in เข้ามานี่ไม่ไม่ไม่น่าจะได้ใช่ไหม
วัดดวงครับถ้าเกิดว่ามันทันจังหวะมันทันมันก็ได้ครับแต่จังหวะถ้ามันไม่ทันมันก็จะไม่ได้
วัดดวงเนาะ ใช่ อืม เพราะว่าผมผ่านบ่อย พอผ่านบ่อยปุ๊บ คือเราก็ลืมอ่ะ คือสมมติว่าผมขึ้นเชียงใหม่
อ๋อ
หรือว่าไปอุทัย ขึ้นเหนือไปอย่างเงี้ย
ฮะ
พอผ่าน เอ้ย เออ เราอยากจะแวะ แล้วก็ไปกลับมาก็ลืม แล้วพอผ่านมา เออ เห็นป้ายนะไม่ได้แวะทีวันนี้ รู้ว่าจะต้องมาสุพรรณ โทรมาเมื่อเช้านี้
ครับ
ว่าต้องจองนะเพราะเห็นพอเห็นคำว่าต้องจอง
คือบางทีมันไม่ถ้าไม่สั่งไว้มันมันทำไม่ทัน
เพราะนั้น ฮะ
เพราะมันทำกันเอง
ทำเองเลยใช่ไหมอย่างนี้ต้องตื่นมาทำแต่กี่โมงตีเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ มันแล้วแต่ออเดอร์ครับถ้าออเดอร์เยอะก็ตื่นตีสามตีสี่เลย
ฮะ อ่าแต่แต่แต่
แต่ถ้าถ้าออเดอร์ไม่เยอะมากก็ประมาณหกโมงเจ็ดโมง
อ่าแต่ว่าโดยทั่วๆไปก็ ทำอยู่ตรงนี้เลยย่างกันอยู่ตรงนี้ตั้ง
ตรงนี้เลยครับอยู่ตรงนี้เลย
ตีสามตีสี่ถ้าออเดอร์เยอะก็ย่างหลายตัว
ใช่ ผมจะย่างเป็นสามชั้นแผ่นนะ
อืม มาย่างเป็นสามชั้นแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้ทำเหมือนอลังการแบบเอาทั้งตัวมาเลยไม่ใช่
ไม่ได้ทั้งตัวครับผมจะเลือกเอาเฉพาะแต่ที่มันเป็นสามชั้นส่วนราวนมอย่างเดียว
อืม สามชั้นส่วนราวนมแล้วแล้วเห็นมามีซี่โครงด้วยเมื่อกี้ผมเลยขอผสม
มีมีซี่โครงด้วย
มีซี่โครงด้วย มาครั้งนี้ก็เลย
ตอนนี้ซี่โครงมันหมดแล้ว
ถามพี่ผู้หญิงเมื่อกี้บอกว่า
มันเหลืออยู่นิดเดียว
อ่าเนี่ยซี่โครง
ฉับมันเหลืออยู่แค่นิดเดียว
เออใช่นี่ฮะ อ่าผมก็ฟุกบอกได้ไหมบอกได้รีบเอาเลยฮะ อ่า งั้นก็แนะนำเพื่อนๆนะ ถ้าจะตามคลิปนี้ผมมาก็โทรมาสั่งก่อนนะ ตามเบอร์ที่เห็นนะที่ผม ถ่ายป้ายไว้ อ่า ตอนนี้โลละเท่าไหร่นะฮะ
หมูกรอบห้าร้อยห้าสิบจ้ะซี่โครงสามร้อยแปดสิบ
อ่า ถ้าเพื่อนเพื่อนๆอ่ะมาแล้วอ่ะสั่งไปเลย สั่งเยอะๆเลยเนี่ยผมสั่งไปเลย แล้วก็ ไม่งั้นเดี๋ยวอร่อยแล้วจะน่าจะซื้อมาเยอะกว่านี้ <laughs> เดี๋ยวผมแอบไปดูตรงตรงที่ตรงที่ย่างหมูนะ
ได้พี่เปิดให้ดูได้พี่ถ้าพี่จะดู
บรรยากาศที่ย่างหมู
ซี่โครงครึ่งโลน้องมาเพิ่มขอบคุณนะคะ
<laughs> ฮะ อ่า แล้วก็ชั่งกันแบบนี้ จ้ะ ไม่ไม่ไม่ได้เห็นตอนย่างหมูถ้าอยากดูตอนย่างหมูต้องมานู่นนะ ตีห้าหกโมง
มันมีเกินอยู่กล่องแล้วเนี่ย
ไป
ที่เนี่ย
นี่ไงเขาย่างอยู่ตรงนี้ ตอนขับรถเข้ามานึกว่าไม่มีอะไรนะแต่พอ เข้ามาถึงแล้ว พอเข้ามาถึงแล้ว ข้างในเขากว้างขวาง คือถ้าเขามีกำลังเนี่ยเขา ถ้ามีกำลังเนี่ยเขาเปิดเป็นร้านได้เลยนะแต่ว่านี่แบบทำกันอยู่ไม่กี่คนไง มายืนตรงนี้เนี่ยยังอุ่นๆอยู่เลยนะเตาเนี่ย เนี่ยเตาอยู่นี่ฮะ นี่อุ่นๆอยู่เลย และนี่เขาก็ นี่ยังไม่เสร็จอันอันนี้อันนี้เตรียมลงเตาใช่ไหมฮะเนี่ย
อ่าเตรียมลงพี่นะเตรียมลง
นี่หมัก อันนี้หมักก็เตรียมลงอืม นี่เนาะ แล้วแสดงว่าในในนี้ก็มีก็มีอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มีอยู่พี่มีอยู่พี่จะดูว่าล่ะ
ร้อน อ่ะดูดูหน่อยดูหน่อยไหนไหนมาแล้ว <laughs> รบกวนนิดนึงฮะ
อันนั้นได้อะอ๋อมาด้วยกัน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
อ๋อ
<laughs> นี่ฮะอ๋อนี่ทำกันตั้งแต่เช้าอะไรก็อบไปเรื่อยใช่ไหมฮะ มารบกวนเดี๋ยวเดี๋ยวหมูหม้อนี้ไม่อร่อยหรือเปล่าไปเปิดก่อน
ไม่เป็นไรพี่เพราะว่ามัน
<laughs> ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราปิดเราก็ใช้ความร้อนเท่าเดิม
อ่า โอ้นี่นี่นี่ วันวันกี่สิบโลฮะเนี่ยปิดก่อนก็ได้ครับจะได้อ่าอ่ามีมีแขกจะมาดูนี่
ดูได้แต่
อืม
นี่
แต่จะร้อนหน่อยนะ
นี่ฮะ
ใครจะกินได้กินไม่
ใช่
<laughs>
นี่นี่กี่ชั่วโมงแล้วฮะเนี่ยจน
อันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งมันจะใช้ประมาณชั่วโมงครึ่งหนึ่งสองชั่วโมง
อ่านี่ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อีกแป๊บนึงก็เดี๋ยวจะเอาขึ้นเลย
อ่า อาจะเอาขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวไปนั่งชิมแล้วเดี๋ยวแอบดูตอนเอาขึ้นอันนั้นผ้าชุบน้ำใช่ไหมฮะกันความร้อนออก
ใช่พี่การความร้อนออก
อืม วันวันนี้ตื่นวันนี้ทำเน็ตตีเท่าไหร่ฮะเนี่ย
วันนี้หกโมง
วันนี้หกโมง
วันนี้ไม่เยอะ
อ่าวันนี้ไม่เยอะใช่เพราะมีมีเหลือให้ผม
ครับวันนี้ประมาณห้าหกสิบโล
<laughs> ใช่
แล้วมันทำได้ไม่เกินนี้ด้วยครับเพราะว่าเกินนี้ก็ทำไม่ทันมันไม่มีคน
อืม ครับ พลิกพลิกสุดหมูมากี่โล
โอ้ทำไม่ทันครับเยอะ แต่ว่าเราเราไม่รับไง
ไม่รับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าช่วงเทศกาลอย่างนี้มันจะเยอะ เยอะมากเราก็ไม่รับเราก็รับแค่เราทำได้
อย่างอย่างวันนี้หมูมากี่โล
หมูสดก็ประมาณร้อยกว่าโล
นี่ขนาดวันไม่พีคนะวันไม่ค่อยคนไม่เยอะนะร้อยกว่าโล <laughs> มีถึงสี่ห้าร้อยโลไหม
ไม่ถึงครับทำไม่ไหว
ไม่ถึงทำไม่ไหวเนาะ ก็ทำเท่าที่ทำ
เต็มที่นะครับแค่นี้ก็เต็มที่แล้วสองคน
ผมดูบรรยากาศนี่เปิดเป็นร้านอาหารได้เลยเนี่ยวิวบรรยากาศแล้วเห็น
มันต้องต้องมีลูกน้อง
ตกใช่เห็นตกแต่งร้านมี
ครับอันนี้ก็ไว้ให้ลูกค้าบางทีมานั่งเล่นอะไรเงี้ย
ใช่นั่งเดี๋ยวผมจะนั่งชิมฮะ <laughs> อ่าขอบคุณครับขอบพระคุณมากครับอ่ะครูตั๊กมานั่งชิมกัน
ได้พี่เดี๋ยวผมไปตำรวจก่อน
มาชิมมาชิมมาชิม มานั่งชิมกัน เรามาชิม
อืม
ชิมบอกรสชาติเลยเพราะว่าขึ้นมาใหม่ๆนะกลัวใส่รถไปไปชิมอีกชั่วโมงสองชั่วโมงก็ก็คงอร่อยนั่นแหละแต่ว่า
อืม
อ่ะครูตั๊ก เปิดผอบ วันนี้เราโชคดีได้ผสม
อืม
เพราะว่าเราก็นึกว่ามีแต่หมูกรอบเนาะเขามีเป็นซี่โครงด้วยอะไรด้วย
โคง
พี่โดชิม
โอ้เอ็ม
ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มหรอกชิมสดๆอย่างนี้เลยอร่อยอยู่แล้ว
หมูกรอบ
ใช่
เอ็ม
อ่ะครูตั๊กเปิดดีๆสวยๆ
เออเอออืม
อืม
เออเออ
อืมพี่โด
เอออ้าว
ทำไง
นี่ฮะเปิดผอบออกมา
อืม เอาครับอืม
เปิดผอบออกมามีน้ำจิ้มเป็นซีฟู้ด
เออ
ให้แบบนี้
เออเออ
อ้ำ
อืม นี่ กรอบกร่วมกร่วมเลยเพื่อนๆนี่
เนี่ยจะชิมอันนี้
นี่ อืม อืม คุณตักกินเหมือนซี่โครงใช่ไหม
ตักหาเลย
อืม อืมซี่โครงอร่อย
อืม
ซี่โครงหอม
โลก
อืมกรอบมากพี่โด
อืม
พี่โดอิ่มมาแล้ว
โลกมาแล้ว
นี่ขนาดไม่จิ้มน้ำจิ้มนะเนี่ย
ปักถึง
อือ อยู่ตรงหนัง เนี่ยหยิบมาแต่ตรงหนังเนี่ย
ความถึงกำลัง อ้วก
กรอบมาก
ความ
ที่โครง
ซี่โครงอร่อย
กดไข่
เขามีสองอย่างนะฮะ
ไข่
ที่โครงเขามีรสชาติอ่ะ
จังนะ
เขาหมักออกหวานหวานเค็มเค็มหวานหวาน อืม
อืม เอาไหมจบ จังนะ ไว้
มาครูตักซื้ออะไรมา น้ำพริก
อืม
น้ำพริกเออตาแดง
ไส้กรอบทีพี
นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เพื่อนๆ
ไส้กรอบทีพี
อืม
อืม
อืม อร่อยมาก
อร่อย
มาแต่วันนี้ลมพัดเย็นเนาะ
ก็
เมื่อกี้อยู่
อื
ตรง
ม เออ
ร้านนู้นก็ลมเย็นอุ้ยปลาอะไรตัวใหญ่จังเลยมาตอด
ปลาสองจ้ะ
นี่ โอ้ ตัวเบ้อเลย ปลาช่อนเมซอน อืม อร่อยมาก ตัวแทะซี่โครงไหม
พี่โค
อืม
ผม
คนนี้อิ่มแล้วอิ่มเลย
ความความ
อิ่มแล้วอิ่มเลย
ปวดตาม
อืม
อืมอืมอืม
อืม ไม่ผิดหวัง ชอบไปสิ
ชีวิต หูไปทำ
เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้คุณตู่
อืม
อืม อืมอืม
อืม ไปดู เขาบอกเขากำลังจะ คุณดูตรงนี้นะ ระวังมัน
อืมมาอืม
อืม ไม่ดูตอนเขาใส่ดูตอนเขาเอาขึ้นน่ะ
เกิดมา ไร
อืม ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆนี่ ทำมากี่เตาแล้วฮะเนี่ย
ก็วันนี้สักสี่ได้แล้วค่ะสี่เตา
อืมเตาถ่านแน่นอนเนี่ย เตาถ่านเนี่ย ถ่านเขาเรียงอยู่นี่ นี่สี่เตาแล้ว
ค่ะ
ข้าไปทำความ
แสดงว่ามาซื้อตอนนี้กำลังดีเลยเนาะ กำลังของกำลังขึ้นมาสับกันใหม่ๆร้อนๆ
อ่าร้อน
อืม อืม อย่างนี้ลงทั้งตัวก็ก็ไหวไหม เตานี้
ไม่ได้ค่ะทั้งตัว
ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เป็นแผ่นแบบ
อย่างน้อยก็ต้องครึ่งตัวเนาะ
มันเป็นแผ่น
เป็นแผ่นใช่
เป็นตัวก็ไม่ได้
ร้านขายมานานยังคะเนี่ย
ประมาณหกเจ็ดปีแล้ว
หกเจ็ดปีแล้ว อืม สวยงาม <laughs>
เดี๋ยวจะขึ้นตรงนู้น
อ๋อ ต้องมาแขวนต่อก่อน
ไม่ไม่ใช่ค่ะจะเอาไปใส่ค่ะ เดินก่อน
หึ
เดินมานี่
อ๋อ เดิน เดินอ้อม
น้ำมันมันหยด
อ๋อ น้ำมันหยดก็เลยต้องอ้อมไปส่ง อืม ไฟสับก็อยู่ตรงนู้น อืม เพราะเดี๋ยวเดินทางนู้นแล้วลูกค้าจะลื่น
ไม่มันน้ำมันมันมันหยดใส่
ใช่ นี่ใช้ได้หมดแล้วเนาะ
มันเปื้อนมันเปื้อนแต่ได้หมดแล้ว
ใช้ได้หมดแล้ว
เดี๋ยวเดินทางนี้ก็ได้ไงจะได้ถ่าย
อ่า ได้ ได้หมดฮะเอาที่
ค่ะ ได้นะคะ
ได้ ได้ เอาที่สะดวกอะฮะ อืม อ่า แล้วก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็เริ่มทยอยสับ เพื่อแทบจะทั้งวันนะ กว่าจะสับเสร็จก็ สามบ่ายสามสี่โมงอะทั้งวันนะ
วัน
อืม นี่ หมดยัง เตาหนึ่งก็ได้สี่สี่เอ๊ะสาม สี่ อ๋อแต่ใส่แค่สามเตาหนึ่งก็ใส่ได้สี่แผ่น
นะ
อืม เพราะบางคนหมูกรอบเขาใช้ทอดเนาะ
ใช่ครับ
ของเรานี่ใช้ย่าง
ยาก
ย่างนี่ก็จะกรอบ
แต่ก็จะจะยุ่งยากหน่อย
อ่าแต่ก็ต้องเนี่ยโอ้ยสวย สวยสวยสวย นี่ขึ้นมาสดๆเลยโชคดีนะมา <laughs> ได้เวลาพอดี อันนี้อันนี้ซี่โครงใช่ไหม
หมูเหมือนกันพี่
เออเออเหมือนหมูกรอบเหมือนกันหมูกรอบเหมือนกัน
พี่โคเพิ่งจะลงเมื่อกี้นี้
อืม
ต้องรอให้มันเย็นก่อน
อันนี้ก็ต้องทิ้งไว้สักครู่เนาะ
ใช่มันร้อน
ให้มันเซ็ตให้มันหายร้อนนี่แหละ <laughs> จริงสูญเสียไปเยอะเลยนะที่ที่หลุดออกมาเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้เพราะมันไหม้
เพราะมันแบบ เราก็ไม่ไม่เอาไปขายเนาะ
ครับต้องแต่ง
แต่แต่ทำอะไรได้
ผมเลี้ยงปลาไว้ผมก็ไปให้ปลาอีกที
อ่าอ่าให้ปลาได้ อืม
จะเป็นอาหารปลา
ใช่ หรือบาง ถ้าเกิดขายก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเอาไปอบหม้อร้อนให้มันกรอบไล่น้ำมันนะผมว่า โรยก๋วยเตี๋ยวอะไรได้นะเพราะเห็นเขาขายถ้วยยี่สิบสามสิบอ่ะ
อ๋อพวกกากไม่เหมือนกัน
พวกกากหมูกับกากเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็กรอบเนี่ย เนี่ยออกมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนเพื่อน
มันจะเป็นดำ
ใช่แต่ว่ามัน แต่ถ้าเราก็เลือกเลือกหน่อยแล้วเราก็ ไปไล่น้ำมันด้วยหม้อลมร้อนนะได้ แต่เลี้ยงปลาดีแล้ว <laughs> ธรรมดาสับก็เหนื่อยแล้ว อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ๆครับพี่ขอบคุณครับ
นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับงั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อโชคดีมาได้เห็น มาได้เห็นเขาย่างเขาสับพอดี อ่าใครสนใจไงอ่ะดูนี่อีกทีหนึ่งนะฮะ เบอร์โทรศัพท์อะไรก็ตามนี้เลยครับ มาก็บอกเนี่ยฝากพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงเขาไว้แล้วบอกว่ามาจากช่องโดโด้พาเที่ยวช่วยเก็บไว้ให้หน่อยนะ <laughs> คือที่เป็นห่วงเนี่ยกลัวมาแล้วไม่ได้ทานไงขับรถมาแล้วไม่ได้ทาน ใครจะขึ้นไปชัยนาท จะขึ้นไปอุทัยหรือว่าขึ้นเหนือแล้วใช้ทางเส้นสุพรรณเนี่ย ผ่านสามชุกเนี่ยมาตรงนี้ได้เลยครับ เพื่อนๆหมูกรอบย่างเตาถ่านสุพรรณบุรีฮะ บอกเบอร์อีกทีโทรศูนย์ แปด สาม หก เก้า สี่ หก เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง หก โทรมาก่อนนะประกันความผิดหวัง
อืม
เย็นสบายเนาะร้านเขาก็บรรยากาศดีนะ
หมูยอพอได้
ยังบอกคุยกับเขาเลยว่าถ้า เขามีคนน่ะเขาก็เปิดไปร้านอาหารได้เพราะรูปทรงก็คล้ายๆร้านอาหารอยู่แล้วเนาะสวนอาหาร
อืมร้านอาร้านอาหาร ไม่ไง
ลมพัดเย็นสบายมากเลยมาสุพรรณเที่ยวนี้
ผัดยมพัดเย็นสบาย
นะครับ ก็นี่ฮะอย่างนี้คุณตู่พูดโทรศัพท์มาในรถนะ
อืมเชฟโดเชฟโด
ไม่รู้จะเหลือไปถึง
เชฟโด
กรุงเทพหรือเปล่านะ
อืม
แล้วก็จะซื้อฝากก็
อืม เออฉันก็ไม่แอ
ไม่พอ
ผมอะผมอะต้องโทรมาก่อนต้องโทรมาก่อนผมบอกว่ามี
เอ อ เนี่ยฉันก็ไม่แอ
คิวเยอะแล้วเราโชคดีเห็นว่าเขามี มีซี่โครงด้วยก็เลย
เออ เออไม่แอ
บอกขอเปลี่ยนเป็นผสมได้ไหมอ่าผสมก็ราคาเดิมแต่ซี่โครงก็จะถูกกว่าหมูกรอบหน่อยแต่ผมว่าซี่โครงอร่อยเขาหมักอร่อยมากเลยอ่ะ
ดีละอืม อืม อืมเออ
อืม
เออ
อร่อย
อืม
รสชาติเหมือน หมูย่างเมืองตรังเนี่ยรสเนี้ย หมูย่างเมืองตรังเลยแต่หมูกรอบก็จะ
จ้ะ
ไม่ได้มีรสชาติแบบนี้แต่ว่าถ้าจิ้มน้ำจิ้มอร่อยมากกรอบมาก
หมูยอ
กรอบมาก
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อเนาะอ่ะ
อืมอืมอืม
ไปเก็บไว้ตรงนี้
อืม
พับเก็บอืม เยอะมาก โลนึงอะเยอะนะ
อืม
นี่โลนึง
ไม่แพงนะ
ไม่แพง
อืม ได้ตั้งเยอะแยะ
นี่โลนึงเยอะมาก
ไปทำก็ไม่ได้ เสียเวลาอีก
ใครมาทำก็ทำไม่ได้อย่างเขา
ไอ้นั่นน่ะเทศกาลปีใหม่น่าจะขายดี
น้ำจิ้ม ต้องสั่งก่อนเพื่อนๆย้ำว่าต้องสั่งก่อน แต่นี้ผม
ต้องโทรมาสั่งค่ะ
แต่นี่ผมเปิดแล้วเมื่อเช้าผมโทรมาไง
ไม่แอ
ในในในเพจเขาว่าเขียนว่า
อืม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 
สั่งก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน เมื่อเช้าผมโทรมาตอน
เดี๋ยว เอ๋ว
เก้าโมง บอกว่าผมมาจากกรุงเทพอ่ะ
ทำ
ผมทันไหมเนี่ยถ้าถ้าสั่งตอนนี้ได้ไหมแล้วแล้วไปรับ บอกได้ได้ได้แล้วก็มารับตอน
วัด
มารับ
วัด
ก่อนบ่ายสาม มารับก่อนบ่ายสามร้านเขาปิดบ่ายสามเดี๋ยวมัดดีๆนะ
อืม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  เออ
ต้องถือดีๆนะคุณตั๊ก
เออ
ของอร่อยต้องเก็บรักษาให้ดี
เออ เออเอออืม
ๆเนี่ย ของอร่อยเก็บรักษาให้ดีๆ
เออ
เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับฝาก
นม มา ฮะ
ฝากกดซับสไครบ์
ทักทายเปิดได้ใจ
ให้ช่อง
เราเราไปด้วยนะคะให้หยุดด้วยด้วยไปด้วยนะครับนะคะ
เจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย